วันนี้ผมมาเที่ยวบางคล้านะครับ มีถนนคนเดินบางคล้า เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลย สุดยอด ฮะ <laughs> ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ โอ้ ไปทางไหนก่อนดี ไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้เหรอ เดี๋ยวรอเขาหยุดแล้วค่อยถ่ายกันได้ เดินเก็บบรรยากาศก่อน อืมบรรยากาศดีนะถนนคนเดินบางคล้า อันนี้อะไร เชียงรอนเหรอ เจ๊น้องลูกชิ้นทอด บรรยากาศดีมากเลย อืมจบเลยมีเพลงนี่ เป็นกาแฟดิบ อุ้ยอะไรนี่ราดหน้าแน่เลยนี่ ขนมทองม้วน ลูกชิ้นอบหม้อดิน signature บางคล้า
หมึกย่างไหมครับสิบบาทเลยจ้า
หมึกย่างหมึกย่าง เดินทางครับ หมูสะเต๊ะ ขนมจีบ โอ้ก๋วยจั๊บเนี่ยอะไรเนี่ย คึกคืนอยู่บรรยากาศ นี้เป็น เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
โอเคไหม เดี๋ยวพี่มาแน่
ขนม ขนมหวานสิบบาทสิบบาท อ๋อมีแค่นี้เนาะสุดแล้ว
อร่อยเป็ดค่ะ ค่ะอ้าว แข็งแรงจำได้จำได้
อะไรเป็ด
แข็งแรงนะ
กล่องละสี่สิบเหรอครับ
ค่ะสามสองร้อยกับคุณ
โอ้สามกล่องร้อยด้วย
ค่ะ
กิน ปลาเส้นปลาเส้น ร้านมาล่าโอ้ น่าสนใจร้านนี้ มีข้าวไข่เจียวด้วย ปลาหมึกลูกชิ้น คนเยอะมากเลย ขนมกงโบราณ อันนี้อะไรอ่ะฟันทอดเลย ลูกชิ้นทอด กระทะใหญ่เลยอันนี้ มีวันไหนมั่ง มีวันที่สามสิบกับหนึ่งธันวาแต่หลังจากนี้ไม่รู้จะมีอีกเปล่านะ
นี่ก็ได้เนี่ย
ต้องรอประกาศจากทางจังหวัด เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นอีกที แก้ ไส้กรอก
ทานไหมลูก
อะไรครับวันนี้
บ้าจ่างลูก
บะจ่างเหรอครับ
อร่อยนะลูกนะของยายไปถึงฮ่องกงทีละร้อยลูก
อ๋อครับผม
แล้วตอนนี้ไปส่งบุรีรัมย์ร้อยลูกอาทิตย์
อ๋อครับ
อาทิตย์ละร้อยลูก
ตลาดนี้เขามีตลอดไหมฮะ ไม่ตลอด
นานๆจะ
นานๆจะที
เป็นของสถาบันมหาราชภัฏเขา
อ๋อครับผม
เขามาขอจัด
ครับขอบคุณมากครับ
แต่ดีมากเลยลูก
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
โฆษณา
บะจ่าง มีวงดนตรีไทยด้วยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแจ้ง น้ำฟรีนี้ จาก โกะ อ๋อบ้าบิน ทั้งทางเลยเปิดเพลง <laughs> ได้ตัดยาวแน่เพลงทั้งทางเลย กลัวตลาดจะเงียบแล้วมั้ง
ปล่อยให้ลอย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 ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเรากระดาษที่มาสูงเท่าไรลำบาก
ย่าบินโอ้นี่ของดีบางคล้าเลยนี้
เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยเธอจะน้อยจึงลอยล่องไป
ราบหมู
ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำฉันไรไม่มีทางที่ยอมให้ฉันก็ไปรักใหม่
อุ้ยฮกเกี้ยน อ๋อขนม ข้าวต้มมัดก็มี
ถึงวันนี้ต้องเจ็บฉันต้องทนอยู่ไป
โอ้ของของเยอะเหมือนกันนี่
ไม่รู้อะไรก็ต้อง
เฮ้ยกุ้งย่าง
ใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำ
อันอ๋อกุ้งย่างเหรอครับ
ใช่แล้ว
แบบนี้ขายยังไงครับนี้
ตัวละสี่บาท
ตัวละสี่บาทอ๋อ
หมูก็ไม้ละสี่บาท
อ๋อไม้ละสี่บาทกุ้งก็ตัวละสี่บาท
ใช่
อืมขอบคุณมากนะครับ
ฉันก็ปล่อยให้เธอไป
อ๋อมีให้ชิมด้วย กุ้ยช่าย คนเยอะเลยคนเยอะเดินแอบก่อน ของกินเยอะมากเลย อ๋อสมุนไพร มีสมุนไพรอันนี้ สมุนไพรดองเหล้า <laughs> ข้าวเหนียวสังขยา
ขายังไม่รู้อ่ะ
โอ้ผักบุ้งสวยมากเลย
คุยไปเหรอ หนูไม่โกหก ก่อนได้ค่ะ หนูไม่ใช่คนโกหก เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเรียกค่ะ ไม่โกหกค่ะ โกหกเลย
ขาหมูพะโล
ขาหมูผัก้แห้งไหมคะหอยจ้อแห้งคืนดีค่ะ แต่ตู้เย็นแล้วก็มอง
แซลมอนก็มี อืมข้าวเหนียว โอ้กลิ่นหอม หอมใบตอง อืม อันนี้อะไรเหรอครับ
เดี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องอ๋อครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะอืม
จ่ายแล้วพี่น้อง
เตี๋ยวหลอดขอบคุณนะครับ อืม นี่ฮะ เป็นถนนคนเดินบางคล้า นานๆจะจัดทีนะไม่ได้จัด ตลอด
มันสวยแต่กระบอกมันไม่สวย
สุดแค่ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรเบอร์เกอร์จิ๋วโอ้ชิ้นละยี่สิบบาท
มาทำอะไรในสวนเจ๊
ขนมปังปิ้ง เดี๋ยวเดินกลับกันดีกว่า วนดู อุ้ย วันนี้โคตรวินเทจเลย บรรยากาศ บ้านโบราณโบราณ นี่ไง โอ่ง โอ้นี่ของหายากเลยเนี่ย rare item โอ้สวย โอ้ยอันนี้ โบราณมาก อือหือ โอ่งอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเขียวไข่กา
เอามา
สวยโอ่งสวย ไป สีสวยไหม
อันนี้เขาเรียกเขียวไข่กาเหรอ
ใช่ไหม <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแตก
ถือได้ค่ะ
อ๋อ โบราณมากเลย
โอ่งโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อครับผม
แบบนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขียวไข่กา
อ๋อใช่ด้วย
ใช่ อันนี้จะเป็นเขียวไข่กา แล้วก็อันนี้จะเป็นโอ่งน้ำเงิน เขาจะเรียกตามสีเลยค่ะโอ่งนี้โอ่งเหลือง
อ๋อครับผม
แต่อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
ข้าวเหนียวดำ
อันไหนแพงสุด
สม สมบูรณ์มากเลยนี่
ถ้าถ้าในตรงเนี้ยค่ะ ใบนี้แพงสุด
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
อันนี้คือโอ่งน้ำเงินค่ะ
โอ่งน้ำเงินอืม
ใช่ อันนี้ก็จะย่อมย่อมลงมาหน่อย
อืม
นี่ก็จะหมื่นกว่าบาท
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> อันนี้กิจกรรมอะไร อืม อืมเป็นตลาดโบราณ คล้ายๆตลาดจีนซากแงวเหมือนกันนะ
ชาไทยชาเขียวชีสค่ะ
โซนโซนตรงนี้ดีไม่ค่อยมีเพลง อืมขนมชั้ง
ถ้านั่งเยอะๆกว่านี้นะถ้าทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เป็นเหมือนลากแล้ว
น่าจะจัดตลอดเนาะได้เดินตลอดได้
แต่ว่า เขานึกว่าถ้าจัดเสาร์อาทิตย์จะคนเดินเยอะ
ก็เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไม่ทุกครั้ง
อ๋อ
ทุกทุกอาทิตย์
เขาเคยจัดไปรอบแล้วไงแล้วก็หยุดไป
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนเป็น กิจกรรมของ ราชภัฏ ผักปลอดสารพิษ location ประมาณนี้ บรรยากาศถนนคนเดิน บางคล้านะครับ โซนนี้จ้ะ <laughs> มาครับ <laughs> นี่ฮะ คนเยอะมากเลย
ของบ้านแต่ไปขาย
บาร์บีคิว ข้าวผัดปูเนาะ เริ่มเย็นคนเริ่มเยอะ จะถึงประมาณสองทุ่ม
ก่อนได้จ้าปักหม้อสาคูไส้หมูไหมจ้า
ถั่ว ลิสง ถั่วต้มถั่วต้ม ต้นไม้ก็มี บรรยากาศรวมๆประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆเล่นดนตรีไทยกันนะ แล้วก็จะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม